เฮ้ย
มะนาว คุณเป็นอะไรครับ คุณไม่สบายหรือเปล่า
ฉันขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ
ครับครับครับ
พี่ผ้า มะนาวเขาท้องหรือเปล่า
ไม่ใช่มั้ง
ลืมทิชชู่
แต่เท่าที่ฉันดูเนี่ย แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาน่าจะท้องแล้วนะ แกนี่สุดยอดจริงๆเลยนะ ถ้าเป็นแบบนี้แกก็สบายเลยสิ เงินค่าสินสอดทองมั่นแกก็ไม่ต้องจ่ายแล้วสิ
นี่แกพูดอะไรของแกเนี่ย
แกฟังฉันนะแกพยายามดึงเวลาเอาไว้ รอให้ท้องเขาโตกว่านี้ ถึงตอนนั้นเมื่อไหร่ทางครอบครัวเขาก็จะร้อนรนจะให้ลูกสาวของเขาได้แต่งงานเร็วๆไม่แน่นะแกอาจจะไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยก็ได้ งานแต่งงานทางครอบครัวของเขาก็อาจจะออกเงินทั้งหมดก็เป็นไปได้นะเว้ย
จริงใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราท้องก่อนแต่ง เราจะไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรจากเขาเลย
มะนาว นี่คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับ
ช่วงนี้ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าฉันเป็นอะไร รู้สึกอยากอาเจียนอยู่ตลอดเลย
คุณคงไม่ใช่ว่าจะท้องเลยจริงๆนะ
ไม่น่าจะใช่มั้ง เอองั้นเดี๋ยวฉันไปซื้อที่ตรวจครรภ์มาลองตรวจดูก่อนก็แล้วกัน
ครับ มะนาวครับ เป็นไงบ้างครับ
นี่ค่ะ
นี่ผมจะได้เป็นพ่อคนแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เย้ ดีจังเลยครับ งั้นเราก็แต่งงานกันเลยนะครับ
ค่ะ
มะนาวครับ
อ้าวฟีฟ่าคุณมาได้ไงคะเนี่ย
เดี๋ยวผมจะพาคุณไปกินของอร่อยๆนะครับ อ๋อใช่สิเออแม่ของผมท่านบอกแล้วนะครับว่าให้เราสองคนเนี่ยรีบจดทะเบียนสมรสกันก่อน
แต่ว่าเรายังไม่ได้ถ่ายพรีเวดดิ้งกันเลยนะแล้วเรื่องค่าสินสอดอะไรก็ยังไม่ได้คุยกันเลย ฉันว่าเราไม่ต้องรีบไปจดทะเบียนสมรสกันหรอก
ได้ครับถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวผมไปจองคิวถ่ายพรีเวดดิ้งก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ไปครับเดี๋ยวเราไปหาของกินกันก่อนดีกว่า
ค่ะ เฮ้ย ฉันนี่เบื่อจริงๆเลย หน้าหนาวทีไรผิวของฉันนี่แห้งกร้านสุดๆไปเลย แต่ทำไม ผิวของเธอถึงได้ชุ่มฉ่ำและเรียบเนียนขนาดนี้เลยล่ะ
อ๋อ นี่จ้ะ ฉันใช้ครีมบำรุงตัวนี้ ตัวนี้ใช้ดีมากเลยนะ ที่สำคัญราคาไม่แพงด้วย
ขอดูหน่อยนะ เฮ้ย ฟีฟ่าคะวันเกิดปีนี้ของฉันคุณซื้อครีมนี้ให้ฉันหน่อยได้ไหมคะฉันอยากลองใช้ครีมตัวนี้ดู
เออ ได้สิได้สิ นั้นเดี๋ยวรบกวนคุณช่วยส่งลิงก์มาให้ผมหน่อยนะ
เออ ค่ะ เออมะนาว เดี๋ยวแกไปเข้าห้องน้ำเป็นเพื่อนฉันหน่อยสิ
อืมได้สิ เอ้ยนั่น แกคิดว่าที่ฟีฟ่าเขาทำแบบนี้มันหมายความว่ายังไง
อืม ฉันว่านะ เขาก็คงอยากได้แกฟรีๆซะมากกว่า ทั้งๆที่เขายังไม่ได้ให้อะไรแกเลย ก็จะให้แกไปจดทะเบียนสมรสด้วยแล้ว แกอย่าทำตามที่เขาบอกล่ะ เลื่อนหอค่าสินสอดทองมั่นยังไงเขาก็ต้องให้แกนะ
ปะ
แม่ครับแม่วางใจเถอะครับ มะนาวเขาเป็นของผมแล้วเขาหนีผมไปไหนไม่ได้หรอก มะนาว คุณกลับมาแล้วเหรอครับ ผมมีเรื่องจะปรึกษาคุณพอดีเลย
ฟีฟ่าคุณคิดว่าฉันท้องแล้วคุณจะทำไงกับฉันก็ได้งั้นเหรอ
ไม่ใช่นะครับ มันจะเป็นแบบนั้นได้ไงล่ะ ผมไม่ได้คิดแบบนั้นสักหน่อย
จริงๆแล้วฉันไม่ได้ท้อง ฉันแค่กระเพาะลำไส้อักเสบก็แค่นั้นเอง
คุณไม่ได้ท้องงั้นเหรอ แล้วที่ตรวจครรภ์อันนั้นล่ะ
ฉันเป็นคนใช้ปากกาแดงขีดเอง คาร่าฉันก็แค่กระเพาะลำไส้อักเสบแต่เพื่อนของฟีฟ่าเขาคิดว่าฉันท้องแล้วเขาก็ยังบอกกับฟีฟ่าอีกนะว่ารอให้ฉันท้องโตมากกว่านี้ก่อนเขาจะได้ไม่ต้องเสียค่าสินสอดทองมั่นอะไรแล้ว
อืมแล้วฟีฟ่าเขาคิดยังไงล่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน
อืมถ้างั้นเอาแบบนี้แกก็แกล้งทำเป็นตามน้ำไปก่อนสิ มาเดี๋ยวฉันจะบอกแกเอง
จริงๆแล้ว คุณไม่ได้ท้องตั้งแต่แรกแล้วนี่
ใช่คุณรู้สึกผิดหวังใช่ไหมล่ะ
แบบนี้ก็ดีสิครับ เราสองคนจะได้ไม่ต้องรีบอะไรขนาดนั้น พวกเราก็จะได้มีเวลาเตรียมงานแต่งงานของพวกเราให้พร้อมก่อน
ฮะ
นี่แกพูดอะไรของแกวะ ถ้าเกิดว่ามะนาวเขาท้องจริงๆ ฉันก็ยิ่งไม่มีทางทำแบบนั้นกับเขาหรอก ถ้าเกิดว่ามะนาวเขาไม่ได้ยินนะว่าแกพูดแบบนี้กับฉัน เขาไม่มีทางให้ฉันคบเพื่อนอย่างแกแน่นอน
เหนื่อยจัง งานแต่งงานของเราฉันจะบันทึกเรื่องราวดีๆเก็บไว้ในความทรงจำทั้งหมดเลย
ตูน เพื่อนแกคนที่เขารับจัดงานแต่งงาน แกช่วยนัดให้ฉันหน่อยสิ
เหมาะมาก
ฟีฟ่า เรือนหอของลูกกับมะนาว ก็ใส่ชื่อมะนาวเขาเลยนะ ส่วนค่าสินสอดห้าแสนบาทพอไหม ถ้ายังไม่พอ เดี๋ยวแม่จะเอาจากพ่อมาอีกหนึ่งแสนบาทเลยแล้วกัน
ครับแม่ เดี๋ยวถ้ามะนาวเขากลับมาเนี่ย ผมจะลองปรึกษามะนาวดูนะครับ
แกก็รีบหน่อย รีบพามะนาวเข้ามาเป็นลูกสะใภ้บ้านเรา
ครับแม่ แม่วางใจนะครับ มะนาวเขาเป็นของผมแล้ว เขาหนีผมไปไหนไม่ได้หรอก นี่เป็นเรือนหอของคุณนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ไปเปลี่ยนเป็นชื่อของคุณกัน ส่วนบัตรใบนี้มีเงินอยู่ห้าแสนบาท ใช่สิ พ่อแม่ของผมท่านยังบอกอีกนะครับ ว่าจะเพิ่มค่าสินสอดให้คุณอีกหนึ่งแสนบาทอะ
ฟีฟ่าคะ ที่ฉันโกหกคุณ คุณไม่โกรธฉันเหรอคะ
มะนาวครับ ผมจะโกรธคุณทำไมล่ะ ในใจของผมอะคุณสำคัญที่สุดแล้วนะครับ
เราแต่งงานกันนะคะ
ผมพร้อมที่จะแต่งงานกับคุณเสมอครับ